มีเหรียญเล่นเกมแล้วนะเล่นอะไรเนี่ย
เล่นรถอันรถ
เออ ไม่ใช่สไตล์กู เดี๋ยวกูดูก่อนมีอะไรให้เล่นมั่ง
อย่าให้ชนนี่ชนแล้วเหรอ
นี่อะไรอ่ะ แล้วมันได้อะไรมั่งเนี่ย
ยิงปืนดราก้อนบอลโอ้นี่ก็น่าอร่อยนะ
อ๋อ ดูนี่ดิเกมอะไร
บอล
เกมบอลเล่นไงวะ กูต้องเตะตามมึงเนี่ย นี่อะไร โนที่เกมมันเล่นง่ายๆบันเทิงบันเทิงจักใจ เล่นอันนี้ก็ได้ ตาฉันก่อนนะ
นี่แหละมันเท่
ไม่ ต้องถือแนวนอนอย่างเดียวห้ามแทงนะนั่ง ห้ามแทงนะเข้าใจไหม ถือให้ตรงด้วยมือถือสองมือมันได้ไม่หนัก
เล่นเกมอะไรครับ
ถือสองมือมันได้ไม่หนักอีหวาน
ใส่เหรียญ เออสองมือ
เออ
นี่กดถ่ายแล้วเหรอ
เออ
เกมยุค 90 ในตำนาน เดี๋ยวแหละ
ถ่ายแล้วถ่ายนี่ทีมาถ่ายนี่ ถ่ายนี่ทีเล่นเกมได้แล้ว ไหนอ่ะฉันอยากไปแล้ว
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวอย่าเพิ่งก่อน
ไม่ได้เล่นนานเลยนี่
ทำไมมันไม่
ฉันอยากเล่นเลยนะ
เขาเล่นได้ยังเหรอ ไหนอ่ะ
เอาเองสตาร์ท
อ๋อ สตาร์ทเครื่องก่อนเหรอ
เล่นยังไง
เดี๋ยวเลย go to one ก่อนเลย ที่ two one
เอามา
ทำไม
แล้วกดยังไงต่อนี่ อ่านเล่นโมเมนต์ต่อนี้ ทำไม
ไม่ต้องทำอะไรมันนั่นแหละรอ
มา ทำไมอ่ะ มันก็ไปนั่นนะมันก็ทำให้ที
ทำไมมันไม่บรื่นบรื่นบรื่นอ่ะ
ไหนอ่ะ มันอยากเนี้ยนะเสียดาย
หยอดไปแล้วเหรอ
อ่า
มันโก้งแล้วมันโก้งแล้ว หาได้แล้วนั้น ไม่มันเขายังไม่เปิดเครื่องทีไหมอ่ะ
โอ้
เบอร์13ผีหลอก อ่านภาษาอังกฤษเป็นไหม
โอ้เสียดายยัง
Oh no Oh no Oh no Oh my god no name no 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 no
เสียดายจัง
Oh no รหัสเซฟ โอ้007 Oh no บอ
โอ้ยเสียดายเลย
โอ้ยโดนกินไป10 บาท โอ้ no ไม่ได้ตาเลย
มึงนี่มาบอกเลยว่าอย่าให้ถ่ายอย่างนี้